ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ก็ให้งัวได้กิน หญ้าแลงก็จะเป็น ฮามาต้ายาวๆนะครับเขาตัดหญ้าฮามาต้ายาวๆมาแต่หน้ามาให้นะครับ ก็เทิงปนฮามาต้าเทิงปนเทิงหญ้าหวายอ่อนๆนะครับงัวก็สิได้เปลี่ยนบรรยากาศกินแน่นะครับเพราะว่ากินแต่แพงโกลาหลายยานเขาเอียะนะครับยังมาแรงก็สิว่าคาบแรงแพงโกลาอีกแล้วคาบแรงแพงโกลาอีกแล้วนะครับครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับ ก้อนเกลือแร่ให้วัวกิน มีความจำเป็น มีประโยชน์ต่อวัวหรือไม่นะครับ เอาจริงๆคือ โดยส่วนตัวผมนะครับก่อนที่จะเลี้ยงวัวเนี่ยผมก็คิดมาตลอดนะครับว่า ก้อนเกลือแร่เนี่ยเฮาจำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อมาให้งัวกินอีหลีบ่ในเมื่อเฮาหาหญ้าให้งัวกินอย่างเพียงพอแล้วนะครับ หญ้านี่เอาให้กินเหลือๆนะครับ งัวคือจำเป็นหยังต้องเฮาต้องไปเสียเงินซื้อก้อนเกลือแร่มาให้งัวกินอีกนะครับผมก็มีความคิดจังซั่นมาตลอดนะครับในการเลี้ยงงัวนะครับแต่ก็ พอสุดท้ายแล้วมันไปถึงบางอ้อนะครับว่าก้อนเกลือแร่มันจำเป็นสำหรับวัวนะครับเพราะว่า ก้อนเกลือแร่ที่งัวสิได้กินนะครับมันจะมีเกลือแร่ที่ไม่มีใน หญ้าบ่มีในอาหารของงัวนะครับเขางัวสิไปหาเกลือแร่ชนิดหมู่นี้มากินเองบ่ได้นะครับก้อนเกลือแร่มันก็จะประกอบด้วยแร่ธาตุย่อยที่จำเป็น ต่องัวของเฮานะครับทั้ง โซเดียมคลอไรด์นะครับมันกระตุ้นให้งัวกินน้ำดีขึ้นนะครับปรับสมดุลในร่างกายได้นำนะครับแมกนีเซียมแมงกานีส โคบอลต์ ไอโอดีนสังกะสีรวมฮอดธาตุเหล็กนะครับ คือมันสิผสมกันอยู่ในอัตราส่วนที่สมดุลนะครับในก้อนเกลือแร่ก็สิเสริม ซิลิเนียมเข้ามานะครับซิลิเนียมเนี่ยมันซอยหยังนะครับซิลิเนียมก็สิมาซอยระบบสืบพันธุ์ของงัวนะครับเฮ็ดให้ระบบสืบพันธุ์ ของงัวเนี่ยดีขึ้นนะครับ ผสมง่ายขึ้นการเจริญเติบโตของวัวดีขึ้นนะครับแล้วงัวในธรรมชาติ มันหากินเกลือแร่หมู่นี้จากไสครับ ผมไปถามผู้ที่เลี้ยงงัวนำกันนะครับ ไทบ้านผู้เลี้ยงงัวผมก็ไปถามว่าเอ้า เฒ่าพ่อเจ้าเลี้ยงงัวเจ้าเอาเกลือแร่ให้งัวกินเนี่ย งัวในธรรมชาติมันกินหยังนะครับ มันได้กินบ่มันคืออยู่ได้เฮาคือต้องให้กินนะครับพอสุดท้ายผมก็ไปถึงบางอ้อนะครับ ว่าวัวในธรรมชาติแร่ธาตุเหล่านี้เข้าไปหากินจากดินโป่งนะครับดินโป่งก็จะมีแร่ธาตุในดินนะครับ พวกงัว พวกควายงัวป่าควายป่าหมูป่าช้างนะครับเขาก็จะไปหาเคี่ยกินดินโป่งนะครับมันก็จะเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อ สัตว์ในธรรมชาตินะครับ เขาสิไปได้จากตรงนั้นครับ เพราะฉะนั้นงัวเฮางัวบ้านเนี่ยมันบ่มีดินโป่งให้กินนะครับ ก็ได้แร่ธาตุที่เขาอัดก้อนมาให้เนี่ยครับ ในท้องตลาดก็สิมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลาย ชนิดให้เลือกนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า พี่น้องสิเลือกใช้แบบใดนะครับ มันก็สิบ่ต่างกันเท่าใดหรอกครับ แต่แห่งที่มันต่างกันเห็นชัดๆคือสีขาวกับสีแดงนะครับ สีขาวกับสีแดงมันต่างกันหม่องใดนะครับ สีขาวเนี่ย เขาใส่แร่ธาตุเขาผสมแร่ธาตุมาเหมาะกับงัวแม่พันธุ์นะครับ ในส่วนของสีแดงเนี่ยเขาใส่แร่ธาตุเสริมแร่ธาตุมาเหมาะสำหรับระบบสืบพันธุ์ของตัวผู้นะครับ ในส่วนของการเลือกซื้อเข้ากับเลือกซื้อที่มันมี ทะเบียนเวชภัณฑ์ อาหารสัตว์ก็ซ้ำนั่นแหละครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือในตลาดก็มีเบิดแหละครับเฮาซื้อนำร้านอาหารสัตว์มัน ที่เขาขายมันก็มีเบิดอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของชาปัญญาฟาร์มเฮาก็ใส่ยี่ห้อ KNC นะครับ ใส่ KNC ย้อนหยังครับคือมันอัดแกนนะครับ มันก็สิเป็นก้อน5โลนะครับก้อนซ้ำกันนะครับของยี่ห้ออื่นอาจสิ2โลจังซี่นะครับ แต่ของ KNC เนี่ยมันมีทั้งก้อน5โลก้อน10โลนะครับเพราะมันอัดแกนเวลางัวเลียมันก็บ่แตกง่ายนะครับยามมันเหลียขอนเหลียจอยแล้วมันก็บ่แตกง่ายนะครับคันถามว่าสิแขวนสิห้อยจังใดก็ตามสบายใจนะครับ พี่น้องครับอย่าไปซีเรียสกับอีหยังหลายนะครับบ่ต้องบ่มีผิดบ่มีถือหรอกครับแล้วแต่พี่น้องสิแขวนนะครับคันแขวนแล้วคันงัวมันเลียมันแตกมันหยังเข้ากับปรับเปลี่ยนวิธีการแขวนนะครับ แต่ของส่วนชาปัญญาฟาร์มผมก็เอาเสือกมัดฟางนั่นแหละครับเสือกมัดฟางก่อนนะครับก็หิวหอย ให้งัวเลยนะครับแล้วแต่เขาสิเลียนะครับเลียเบิดมันแตกมันตกมันเหียก็ซ้ำหัวมันนะครับก็มันเบิดแล้วก็จะค่อยเติมให้เขานะครับ ครับพี่น้องครับ แร่ก้อนถือว่ามีความจำเป็นนะครับ ลงทุน กับงัวแล้ว ลงแรงหาหญ้าให้เขากินแล้ว เสริมให้เขาจักน้อยครับพี่น้องครับกับบางคนก็ว่า ห้วยงัวมดลูกออกมันเป็นย้อนมันบ่ได้รับแร่ธาตุเพียงพอนะครับ แต่มดลูกออกมันก็มี ปัจจัยหลายอย่างนะครับ อันนี้เฮาไว้คุยในโอกาสต่อไปนะครับ พี่น้องครับครับสำหรับ EP นี้ นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ แร่ ก้อน มีประโยชน์ต่อวัวของเรานะครับ มีความจำเป็นนะครับคันเป็นไปได้ก็ ซื้อหามาไว้ให้งัวเลี้ยนะครับใดมันขาดตัวใดมันต้องการมันก็สิค่อยๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเลียนะครับครับสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ของพี่น้อง ให้แร่ธาตุก้อนประเภทใดให้ยี่ห้อใดนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ อันใดมันใส่ดีนะครับรวมถึงวิธีการแขวนนะครับ แขวนอย่างไรมันถือหลักของผมผมแขวนเอาตามสะดวกนะครับ บ่มีผิดบ่มีถูกในการเลี้ยงงัวนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม